โอ้ยของดี และประเด็นคือถูกจับได้ไงครับว่าเธอเนี่ยนะขโมยของพนักงานก็หมายปองอีกแล้วไงครับเรียกเธอมาที่หลังร้าน บอกว่าซุกของอยู่ตรงไหนจะให้เปิดมาแบบชำนาญเธอช่างน่าสงสารครับเพราะถูกรุ่นพี่เนี่ยนะให้มาขโมย ขอยกมือกราบสวัสดีสวีดัสทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมเหมือนเคยนะครับมาอีกแล้วไม่ได้หายไปไหนนานนะครับพอดีไปเที่ยวลาวมาก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้เป็นแค่การแสดงไม่ได้มีแผนนะครับหรือทำอะไรเกินเลยมันเป็นแค่การแสดงจริงๆเพื่อนมันนะครับก็บอกเฮ้ยเธอถูกไปหลังร้านรุ่นพี่ก็แบบว่าตามตามนั้นไปเถอะเพื่อนช่วยไม่ได้เนี่ยเธอไม่รีบออกมาเองเราก็ยืนเฝ้าอยู่แบบนี้ละกันรอเธอโทรมาหาฉันแล้วเดี๋ยวจะฟอร์มเป็นผู้ปกครองซึ่งก็แน่นอนครับคำว่าผู้ปกครองเนี่ยนะไม่มีจริงนายเอกก็ขอโทษนิ่งๆครับบอกขอโทษจริงๆค่ะหนูไม่ได้เป็นคนหยิบจากนั้นก็ได้ก้มขอโทษไปครับด้วยความจริงใจพนักงานก็มองใหม่แบบเอาไงดีวะกูหน้าตาดูไม่ค่อยจะสู้พนักงานก็รู้ครับว่านายเอกเนี่ยนะไม่ได้เป็นคนหยิบส่วนนายเอกก็ก้มหน้าซีดแบบถ้าหนูไม่ผิดแล้วหนูออกไปได้หรือยังผู้ชายก็บอกยังเพราะว่ามันเป็นกฎของร้านฉันนะฉันต้องแจ้งผู้จัดการส่วนนายเอกก็เลยร้องไห้ครับเพราะว่าถ้าโทรหาผู้จัดการนะครับผู้จัดการก็ถ่ายรูปแล้วก็แปะรูปครับว่าคนนี้มาขโมยของที่หน้าร้านน้องเอกก็เลยร้องไห้อย่างงามครับถึงกับสะอื้นพระเอกก็เลยแบบซื้อก่อนครับยื่นภาชนะให้จากนั้นนายเอกก็ได้สั่งน้ำมูกครับสั่งไปใหญ่แต่ในระหว่างที่สั่งไปนะครับมันช่างน่ารักเสียจริงพระเอกก็เลยหน้านิ่งครับบอกเอาใจจริงฉันก็ไม่อยากทำถ้างั้นนะฉันจะขออะไรเธอสักครั้งตัวนายก็ใจสั่นครับบอกแล้วจะให้หนูนั้นทำอะไรพนักงานก็บอกโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันโทรหาผู้จัดการกันแล้วกันนายเอกก็เลยพูดแทรกไปต่อครับบอกได้ค่ะตามนั้นหนู